โอเคตอนนี้นะ มาเจอกันเลย สำหรับคลิปนี้บังหมาดก็ถึงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงถึงที่แล้ว เล่ ดูรอบๆเลยมีคนมาวางว่าวเยอะแยะมากมาย
นู่ครับท่านผู้ชม
ดูเลยเยอะมาก แล้วก็บังหมาดก็ไปตาม เอฟ ซี มา
นะครับดูชมหน้า
แล้วก็ไปบ้านเซียนว่าวป้าบังหมาดมา
เอฟซีก่อนนะครับ
แล้วบังหมาดก็จะมีเซอร์ไพรส์วันนี้บังหมาดมาทำคลิป อันดับแรกเลย ถ้าคุณเปิดเข้ามาดูคลิปบังหมาดถ้าชอบให้กดอะไร
ไลค์
ไป
ถ้าใช่
กดแชร์
แชร์
ถ้าอยากเลยกดอะไรกระดิ่งติดตาม
กระดิ่ง
กดกระดิ่งติ๊ง
โอ้โหสุดยอด
ใช่
ตามมา มาดูเลย
หยาบมาก
เออเราจะพูด ให้เหมือนบังเอียดเลยคลิปบังเอียดบังเอียดพูดว่าไง
ซึ่ง
ว่าซึ่ง
ซึ่งโอเคคลิปนี้ซึ่งวันนี้บังหมาดก็จะมาลองว่าว ซึ่งบังหมาดแอบบังเอียดไว้ บังเอียดไม่รู้บังเอียดไม่รู้แน่นอนเพราะมันเป็นตัวที่สุดยอดมาก เพราะเป็นซีซั่นแรกที่บังหมาดทำว่าวตอนที่บังหมาดยังไม่ได้ลง YouTube ทีบังหมาดไม่ได้รู้จักทีบังหมาดมีแล้วตัวแรก ตัวที่บังหมาดแอบไว้ อยู่ในนู่นเลย บังหมาดจะเอาไว้ในเซฟอย่างดี และตอนนี้บังหมาดก็ทำการลอกออมมาปลูกใหม่ เพื่อเอามาทำ คลิปให้น้องๆดูว่ามันสุดยอดแค่ไหนเดี๋ยวคอยดูโอเค เดี๋ยวดูกันดิแล้วบังหมาดแปลว่าก่อน ไหนใครเอ้ยเอาว่ามาหน่อยเออ อ๋อตอนนี้ ว้าวโอเคดีเลยดูดูดู สุดยอดไหม
มันสวยมากครับไปดูก่อนนะครับ
นี่
ซูมเลย ซูมเลยนี่เลย นี่เลย YouTube เลย
นะครับ
ในช่อง YouTube เลยกด
YouTube
กดอะไร YouTube
กดไลค์ YouTube
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเลยนี่เลยช่องบังหมาดอันนี้เลย ตัวนี้คือสุดยอด
ใช่
คอยดูกัน และบังเอียด จะฮับเบอร์เฮลฮับเบอร์เฮลแน่นอนคอยดู ตอนนี้มี เอฟ ซี ตามมาแล้ว
นู่
ไหน
นี่
เอฟซี
มาดูนะครับ
โอ้โห เอฟ ซี ตามมาถึงที่เลยมาดูกัน
โอ้นู่เอฟซีเยอะครับ
ว่ามันขึ้นหรือไม่ขึ้นมาลองกันเลยเอาตอนนี้เลย
โอ้นู่ มา
หนูบอกเลยว่ะ
มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเครียดเดี๋ยวอาจจะเบื่อออกมา
มาลองกัน หนูว่าอลูมิไลนะ
ไม่มี
เพราะซึ่ง วันนี้ซึ่งบังหมาดจะต้องมาต้องทดลอง
ซึ่ง
ลองมาก็จะพูดซึ่งทั้งคลิปไปเลยเรียนแบบบังเอียดเพราะบังเอียดดังกับซึ่ง แล้วก็ไลค์เยอะมากกับซึ่ง บังเอียดจะทำ ขออนุญาตบังเอียดนะว่าจะทำซึ่งของบังเอียดสักหนึ่งคลิป และนอกจากนั้นบังหมาดไม่ทำแล้วซึ่ง บังหมาดจะเป็นตัวตัวเองตอนนี้ซึ่งบังหมาดก็ได้คันเบ็ดมาแล้วปิ้ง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 เห็นไหม คันเบ็ด ซึ่งเมื่อก่อนบังหมาดใช้ตีปลาช่อนในหนองในหนองว่าเราเรียกในวัง นี่แหละอันนี้เลยแต่ตอนนี้น้ำแห้งมาก ซุมนี่เลยดูเลยอืมยี่ห้อนี้เลยโอ้ยก็จะนายก็เรารอยรอยแต่ว่านี่แหละ
ลมก็มา
อันแรกเลย กดติดตาม
ใช่
อืม กด subscribe กดติดตามกดอะไรก็ได้แต่อย่าลืมพลาดกดกระดิ่ง
ใช่
อันนี้
เอาไป
สุดยอดเอาเลยมาชมเลย ไปมังควาไปโบนหน้าที่ มังควาไปโบนหน้าที่มังควาอย่าทำหน้าเหนื่อยแรงกินข้าวยัง เฮ้ยไม่ ไปเลยสุดเลยมังควาทีเดียวขึ้นรู้เรื่อง แล้วอยากบอกอยากบอกให้บังเอียดรู้นะว่าบังหมาดเป็นคนที่เก่งมากถ้าใครกดติดตามบังหมาดใน ในช่องของบังหมาดนะเดี๋ยวบังหมาดจะลงคลิปมาเรื่อยๆบังหมาดจะมีความสามารถเรื่อยๆโปรดติดตามผู้ชายคนนี้มีเรื่องราวเยอะมากเรื่องบังหมาดเป็นคนที่ว่าไม่ใช่เรื่องนี้เดียวเอ้ยเดี๋ยว เอฟ ซี อย่าเพิ่งบังหมาดทำคลิปหยุดก่อน ซึ่ง บังหมาด เป็นนักแสดงโชว์ไว้ด้วยนะ และซึ่งถ้าน้องๆอยากจะชม ซึ่งก็กดมาได้ คอมเมนต์มาซึ่งจะให้บังหมาดทำอะไรบังหมาดก็จะซึ่งอย่างนี้เลยโอเค มาชมกันเลยว่าวตัวนี้เล็กมากไปอีก
ครับ
โอเค มาดูว่าวเลยตัวเล็กมากแอบบังเอียดไว้บังเอียดยังไม่รู้เพราะถ้าบังเอียดรู้บังเอียดมาทำคลิปบังหมาดอด ซึ่งรอบนี้บังหมาดจะต้องดูว่าซึ่งของบังเอียดจะได้ยอดวิวเท่าไหร่ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามเหมือนเดิม
เราก็กลับไปหาบังหมาดกันนะครับ
นั่นครับบังหมาด
นั่นครับเห็นบังหมาดเลยนะครับ บังหมาดเล่นเรื่องคันเบ็ดโคตรไปแล้วครับ
บังหมาดสุดเส้นนะครับขึ้นเลยนะครับ
ขึ้นเลยนะครับ กันเลยนะครับว่าของบังหมาด
ว้าว ยูทูบเบอร์ดูนะครับดูดูดู
นี่ครับ
ขึ้นแล้วแต่มันไม่ค่อยมีลมแต่มันยังขึ้นอยู่
ดูนะครับ
โอ้
ช่องหมาดนะครับดูช่องบังหมาดนะครับ
เห็นไหม ดู
ดูนะครับบังหมาด
โอ้โห
นี่ครับจงหน้าคนหล่อ อาบน้ำหรือยังครับ
ยังครับ ยังเลยยังไม่ได้อัพที่ มัวทำว่าว
มัวจะมัวตัวเล็กเนี่ยครับ
ครับ ดูบอกไว้รู้เรื่อง
ขึ้นดีมากแล้วครับ
ตัวนี้
ตัวเล็กนี่ทำงานด้วยครับ
เออตัวเล็กนี้ใช้เวลาหนึ่งคืนครับ
สุดยอดเลยโอ้ย
โอ้โห
โอเค
ยูทูบเลยใช่ไหมตำรวจ
ใช่แล้ว เหมือนกันแล้ว
นี่ครับ
บังหมาด
จะมา
ดูที่
นะครับนี่ครับบัง
รับกัน
เลย
หมาดนะครับบังหมาด
ปั๊บ
นี่รับเลยแล้วครับ
ดูเลยโอเค
ตามยูทูบเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้พอ ทำงานเหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อย เอฟ ซี มาก